ถือได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่มากความสามารถอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับนัทนิสามณีหรือที่ทุกคนคุ้นหูในชื่อนัทสะบัดแปรงซึ่งเธอนั้นเป็นคนเก่งรอบด้านอีกทั้งยังประกอบธุรกิจรวมไปถึงเป็นผู้บริหารผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและเจ้าของเครื่องสำอางแบรนด์อีกด้วยอีกทั้งทางช่องทาง YouTube ของเธอนั้นมีผู้ติดตามเหยียบ2 ล้านคนแล้วโอ้โหอย่างยั่วยูทูบเบอร์ดังแต่งชุดวาบหวิวเปิดท่อนบนทำเสียววาบอย่างเด็ดอินฟลูดังจัดบราซีทรูเปิดอกโชว์วิวทำหลุดโฟกัสเต็มๆยืนยันอีกเสียงดารารุ่นน้องเปิดใจเชื่อเอศุภชัยไม่เอี่ยวเว็บพนันจัดเต็มซีทรูผีเสื้อวาบหวิวทำเสียวล่าสุดเธอก็ได้ไปพักผ่อนหย่อนใจที่ศรีนาม่านจังหวัดน่านโดยเธอมาในลุคผมลอนใหญ่ตีกระบังลมแบบนางพญาแต่งหน้าโทนนูดอมชมพูเบาๆสวมชุดซีทรูเดรสผีเสื้อสีเหลืองแหวกกลางชายกระโปรงแต่งานนี้ถึงกับหลุดโฟกัสเพราะเดรสของเธอนั้นบางจนเห็นด้านในซึ่งด้านในเสื้อโชว์หน้าอกแบบไม่ปิดจุกทำเอาวาบหวิวจนใจสั่นสุดๆ ส่วนท่อนล่างใส่จีสตริงเปิดให้เห็นบั้นท้ายแบบจะอย่างเด็ดแถมยังยกสะโพกสับแบบตัวมัม อีกทั้งยังโชว์ผิวขาวเนียนกริบผุดผ่องเป็นยองใย พร้อมโพสท่าเสยผม จิกหน้าจิกตาเล่นกล้องแบบมืออาชีพสุด งานนี้ด้านแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นอาทิ เอาใหญ่ละเนี่ย โอ้ ว้าวซ่ามาก โหพี่นัทที่สุดค่ะ ปังมาก พี่นัทก้มกราฟยิ่งกว่าปังอีกค่ะพี่นัทละมุนเกินนนนแม่มันเรสมากเอาเรื่องนะพี่สวยครับครับพี่นัทคะ ไม่ทราบว่าจะให้หนูโฟกัสอะไรดีคะโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่แม่เกินเบอร์ไปไหมอ่ะเซฟไม่ไหวแม่โอ้มากแม่ไฟลุกแล้วเป็นต้น